สำหรับท่านใดที่เป็นกรดไหลย้อนฟังคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่ท่านหนึ่งที่เป็นกรดไหลย้อนมาถึง สิบ ปี อยากให้พี่เขามีโอกาสได้เล่าแบ่งปันนะครับว่าเขาดูแลอย่างไรนะครับ จากคนที่เป็นจนเป็นแพนิคแล้วตอนนี้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ สวัสดีพี่นิวนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่นิวแบ่งปันนิดนึงว่าเมื่อก่อนพี่นิวเป็นหนักแค่ไหนแล้วไปรักษายังไงมาบ้าง
ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ มีอาการปวดท้องนะคะ แล้วก็เราไปหาหมอเนาะ เมื่อก่อนน่ะค่ะ คุณหมอเขาจะบอกว่าเราอะค่ะเป็นกระเพาะอาหารโรคกระเพาะอาหารนะคะ
อืม
ก็จะจัดยามาให้พวกยาเคลือบแผลในกระเพาะอาหารอะไรพวกเนี้ยค่ะ เราก็ทานมาตลอด มันไม่ได้เป็นแค่ปวดท้องอย่างเดียวอะค่ะ
อืม
มันเริ่มมีอาการจุกแน่นตรงลิ้นปี่ แล้วก็จุกตรงคอนะคะเวลาเราทานอะไรไปอะมันเริ่มอืดท้อง
อืม อืม
แล้วก็มัน มัน มันเหมือนกับว่ามันมีอาการเรอนะคะ
เหมือนอาหารไม่ย่อยไหม
ใช่ค่ะแล้วก็หนักสุดเนี่ยก็คือรู้สึกว่าหายใจไม่สุด
อืม อืม
เหมือนคนหายใจไม่อิ่มอะค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับ
ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นอะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พอไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเราเป็นกรดไหลย้อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไปหาหมอเฉพาะทาง ทีเนี้ยคุณหมอก็จัดยามาให้ทานอะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
อืม
ก็เป็นทั้งยาลดกรด ยาเคลือบแผล ยากระชับหูรูดกระเพาะอาหารนะคะ
เออ
แล้วยาฆ่าเชื้อ
อืม
คือกินยาเยอะมากค่ะ เกือบเดือนเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า อ่า เอาอุจจาระเราไปตรวจด้วยเนาะ แล้วคุณหมอก็บอกว่ามีเชื้ออะไรนะคะ
เออ
เอช พี โอ ไลน์ อะไรสัก
เอช พี โอ ไลน์ใช่
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกเนี่ย แล้วก็ต้องให้กินยาฆ่าเชื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอกินยาไปแล้วอะค่ะ อาการมันไม่ มันไม่ได้หายนะคะ แต่มันแค่แบบทรง ๆ อะค่ะ
อ่า
ไปเรื่อย ๆ
ครับ
ค่ะ ก็คือประมาณนี้เลย
ครับผม แล้วนอกจากการกินยาแล้วมีไปรักษาแบบอื่นไหม
จ้ะ
เคยซื้ออาหารเสริมหรือว่าอะไรตามท้องตลาดกินไหม
มีค่ะ สั่งอาหารเสริมอะค่ะ
อืม
ที่มันขึ้นมาในเฟซอะค่ะคุณบอส
ครับ
ก็จะเป็นพวกหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ คือจนจำไม่ได้
อืม
อะไรที่ว่าดีอะค่ะ ก็ลองมาหมดแล้วค่ะแต่
เป็นมาทั้งหมดกี่ปีนะครับ
โอ้โฮ ก็ประมาณ สิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว เห็นว่าล่าสุดอะเป็นจนขนาดเป็นแพนิค
จ้ะ
แพนิคเป็นยังไง
แพนิค ก็คือมันจะมีอาการใจสั่น ถ้ารู้สึกว่าเราจุกตรงลิ้นปี่อะค่ะ
อ่า
มันจะเริ่มใจสั่น
อืม อืม
ทีนี้ใจสั่นแล้วก็ใจ ใจเสีย ทีนี้เริ่มมีอาการกลัว
อืม
กลัวเหมือนว่า เฮ้ย เราจะเป็นมะเร็งไหม เราจะเป็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็
อืม
พอสั่นมาก ๆ ค่ะ มืออะมันจะเริ่ม มันจะเริ่มชาแล้วมันจะสั่น
อ๋ออืม
แล้วก็ท้องไส้จะปั่นป่วน
คือมันเป็นไปเอง
เป็นไปเอง
เราคุมมันไม่ได้
คุมไม่ได้ค่ะ แล้วก็เราจะนอนไม่ได้
อืม
แล้วเหมือนกับว่าการหายใจเราอะก็ผิดปกติ
อืม
หายใจไม่ได้ เหมือน เหมือนมัน มันจะ เขาเรียกว่ามันเหมือนมันจะหยุดหายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนั้น
อืม แล้วก็ก่อนที่ผลิตภัณฑ์
จ้ะ
ยู คิว Max จะออกนะครับ ผมก็มีโอกาสส่งมาให้พี่นิวทดลองใช้ทดลองรับประทานดู
จ้ะ ค่ะ
อันนี้เราคุยกันแบบตรงๆก่อน พี่นิวก็ไม่ใช่เป็นหน้าม้า
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงเราก็จะไม่มาพูดตรงนี้
ใช่ค่ะ
พี่นิวทานไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือครั้ง อ่า ทานไปนะคะ ประมาณ สาม วันแรกก่อน ทานไป สาม วันแรกรู้สึกว่ามันเบา แต่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะปกติอะอาการที่เป็นหนักสุดล่าสุด
อืม
ก็คือมันจะจุกตรงลิ้นปี่เนี่ยมันจะจุกตลอดเวลาตื่นมาปั๊บนี่คือมันจะรู้สึกเลยว่ามันจุกตรงเนี้ย
อืม ครับ อืม
ตรงเนี้ยคือมันยังไงมัน มันจะไม่โล่งเลย แต่ทีเนี้ยพอทานไป สามประมาณสามวันรู้สึกว่ามันเบาลง
อืม
เบาลงก็ยังไม่ได้อะไรไม่ไม่เอะใจแต่ทีเนี้ยพอกินไปเรื่อยๆเอ้ยรู้สึกว่าพออาการมันดีขึ้น
อืม
ก็เลยโทรหาคุณบอสนี่แหละค่ะติดต่อว่าเอ้ยมันมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าท้องที่ว่าเวลาเราทานแล้วมันไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเริ่มมันเริ่มกินได้เยอะขึ้น
ครับ อ่า อ่า อ่า
จากปกติเมื่อก่อนกินอะไรก็อิ่มกินอะไรก็จุกก็แน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงจุกลิ้นปี่แล้วก็ตรงจุกที่คอเนี่ยมันเริ่มลดลงก็รู้สึกว่าเริ่มเห็นผลชัดเจนอะประมาณเจ็ดวันค่ะ
อ่า ครับ ประมาณเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็ทานมาตลอดเลย
ตอนนี้คือทานต่อเนื่องมาประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วค่ะ
สามเดือนกว่าแล้วอาการที่รู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยกินอาหารได้สบายเลยค่ะจากเมื่อก่อนนี่คือกินอาหารรสจัดไม่ได้
อืม ครับ
นะคะเพราะปกติเป็นคนที่ชอบทานอาหารรสจัดอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยกินจนลืมไปเลยว่าเราเคยเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคืออาการดีขึ้นเยอะเหมือนเมื่อวานที่คุณบอสเห็นนะคะก็คือ
อืม อืม อ่า
กินส้มตำกิน
โอ้ใช่ใช่
ผัดกะเพราแล้วก็ไปกินสุกี้ไปกินอะไรคือปกติเลย
อ่า อ๋อโอเคเลยครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่มายืนยันนะครับสำหรับใครที่แบบดูแลมาแล้วหลายวิธีนะครับมันยังไม่ดีขึ้นอย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสลองตัวนี้จริงๆเพราะว่ามันรักษาครบทั้งหกอาการจริงๆนั่นก็คือหนึ่งเลยก็คือรักษาแผลในกระเพาะสองนะครับในเรื่องของการลดเชื้อแบคทีเรีย
จ้ะ
เอช พี โอ ไลน์ สามรักษาหูรูดกระเพาะอาหารนะครับสี่ลดกรดลดแก๊สนะครับส่วนเกินในกระเพาะแล้วก็ห้าฟื้นฟูตับนะครับทำให้น้ำดีผลิตได้ได้มากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือดูแลระบบลำไส้ได้ด้วยมันดูแลได้หกอาการนี้นะครับดูแลครบทุกอาการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ